สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับเคส Apple Pencil กันนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ Apple Pencil เนี่ยมันจำเป็นจะต้องใส่เคสด้วยหรอนะครับทำไมต้องใส่แล้วใส่แล้วมันมีประโยชน์อย่างไร หรือว่าใส่หรือไม่ใส่ดีกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยครับ ครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นนะครับว่าเวลาที่เราเขียนงานหรือว่าใช้ปากกา Apple Pencil เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันมี บางคนใช้สีนั้นสีนี้หรือว่ามันมีปลอกหรือว่าที่เรียกว่าเคสนะครับมันคืออะไรแล้วมันใช้งานกันอย่างไรบ้างนะครับจริงๆแล้วเคสเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับตอนแรกก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะ Apple Pencil เนี่ยมันจำเป็นต้องใส่เคสด้วยหรอเพราะว่ามันก็เหมือนปากกา แท่งหนึ่งหรือดินสอแท่งหนึ่งที่เราเอามาใช้ในการขีดเขียนในการโน้ตในการวาดรูปใน iPad นะครับทีเนี้ยอย่างรุ่นที่แนะนำนะครับอันนี้ก็ไปอ่านเจอในกลุ่มนะครับกลุ่ม iPad Air นะครับก็มีคนแนะนำมาอีกทีนึงนะครับคือคือมันมีหลายเคสหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากเลยนะครับเผื่อใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูใน Shopee Lazada ได้เลยนะครับมีเยอะมากนะครับแต่ว่าที่ถูกใจนะครับตัวนี้นะครับ Apple Pencil Sleeve นะครับตัวนี้นะครับเป็นสีแบบเรียบง่ายนะครับหรือว่าอาจจะบอกว่าใครที่ชอบสีไม่ฉูดฉาดมากเรียบหรูนะครับก็สามารถที่จะลองไปเลือกนะครับมาซื้อมามาลองใช้ได้นะครับราคาไม่แพงมากนะครับตรงนี้นะครับเป็นสี ที่มีสองสีนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่ามันมีสีอะไรบ้างนะครับ ครับเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับจริงๆแล้วอันเนี้ย ใช้ไปแล้วนะครับลองใช้ไปแล้วเป็นปีกว่าๆนะครับเนี่ยครับร่องรอยการฉีกนะครับแต่ว่า ใช้ใช้สีนี้นะครับอาจจะเป็นสีเทาเนาะแล้วก็มีสีกรมนะครับมีสองสีนะครับหนึ่งกล่องมีสองสีข้างในก็จะมีคู่มือนะครับว่าเราควรจะใส่อย่างไรนะครับอ่ามีวิธีการใส่ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันจะมีเห็นไหมครับมันจะมีเหมือนเป็นช่องให้เราใส่ได้แล้วก็ลักษณะการออกแบบเนี่ยให้เราสามารถที่จะ สอดนะครับปากกา Apple Pencil เข้าไปได้แล้วก็การออกแบบนะครับตรงนี้ก็จะมีผิวที่แบบว่าเป็นโค้งใช่ไหมครับแล้วก็จะมีส่วนที่มันเป็นด้านนะครับตรงนี้เป็นเป็นแนวระนาบเดียวกันเพื่อที่จะให้มัน สอดรับนะครับกับปากกา Apple Pencil ของเรานะครับเห็นไหมครับเมื่อเอามาเทียบกันนะครับเราก็จะเห็น รูปร่างการออกแบบที่มันสามารถที่จะใส่ Apple Pencil เข้าไปข้างในได้นะครับ ครับก่อนที่เราจะมาทดลองใส่เคสกันนะครับก็มาพูดถึงกันก่อนว่าเอ๊ะทำไมเราถึงจะต้องใส่เคสนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยอ่านรีวิวหรือว่าอาจจะเคยเจอปัญหาว่าเวลาที่เราชาร์จแบตแล้วเนี่ยอาจจะมีรอยไหม้หรือว่ามีริ้วรอยเกิดขึ้นเมื่อใช้งานไปได้สักระยะหนึ่งใช่ไหมครับตรงเนี้ยตัวเคสเนี่ยก็จะมาช่วยป้องกันนะครับในเรื่องของการที่จะเกิดริ้วรอยหรือว่าเกิดการไหม้บริเวณจุดชาร์จนะครับซึ่งซึ่งอาการนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้น้อยแต่ว่าบางคนก็มาพูดคุยอยู่ว่าเอ๊ะมันมีการการไหม้ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับทีนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราชาร์จใช่ไหมครับตัวเครื่องกับเนี่ยเวลาที่เราชาร์จมันก็จะชาร์จไปอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าเราใช้แบบเปลือยๆไม่ได้ใส่เคสนะครับมันอาจจะเกิดกระแสไฟฟ้าหรือว่าอะไรที่มันทำให้ตรงเนี้ยนะครับมันมันมีริ้วรอยได้นะครับแต่ทีเนี้ยหรือบางคนใช้งานไปหรือว่าอาจจะวางไว้อาจจะใส่หรือว่าดูแลรักษาไม่ค่อยดีใช่ไหมครับถ้าเราไม่ได้ใส่เคสมันก็อาจจะเกิดริ้วรอยหรือว่าสภาพที่เก่า กว่าที่ที่มันจะเป็นนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองใส่เคสกันดูนะครับอันนี้นะครับ ขอเลือกเป็นสีเทาก่อนแล้วกันเนาะสีเทาก็จะค่อนข้างที่จะเรียบหรูแล้วก็เข้ากับตัวตัวเครื่องนะครับจริงๆมีสองอันใช่ไหมครับ วิธีการใส่นะครับเห็นไหมครับเขาก็จะแนะนำว่าให้เราเนี่ยเสียบนะครับ Apple Pencil นะครับเข้าไปนะครับ ตรงด้านหลังนะครับใส่แบบช้าๆช้าๆนะครับอ่ะเราก็จะวิธีการใส่ไม่ได้ยากมากนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับเราก็ต้องค่อยๆเลื่อนเข้าไป อ่ามันก็จะไหลเข้าไปแบบนี้โดย อัตโนมัตินะครับอัตโนมือนะครับอ่าเนี่ยครับโดยมือเราดันเข้าไปใช่ไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยคือเคสปากกาเวลาใส่แล้วก็จะดูเข้ากันกับตัวเครื่องนะครับแล้วก็ดูเรียบหรูนะครับดูเวลาที่เราจับเนี่ยแทนที่เราจะจับให้ความรู้สึกแบบ เปลือยเปล่ากับตัวปากกาแต่ว่ามันให้ความรู้สึกกระชับนะครับความรู้สึกกระชับแล้วก็จับได้ถนัดมือมากขึ้นทีนี้เรามาดูการชาร์จนะครับเนี่ยครับพอใส่แล้วมันก็สามารถที่จะชาร์จได้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยใส่เคสแล้วก็ชาร์จได้นะครับโอเคไหมเนี่ยอ่ามันมันก็ปกติเลยนะครับอันนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติทีนี้ถามว่าเอ๊ะเวลาที่เราจะจะมาเขียนน่ะเออมันจะเป็นยังไง อ่าเรามาทดลองการเขียนดูนะครับ อ่าเวลาที่เราจะเขียนเนี่ยนะครับเอ่อปากกา Apple Pencil ของเราเห็นไหมครับอ่าสวัสดี มันก็จับถนัดมือนะครับ แล้วก็ขีดเขียนได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ คือแบบรู้สึกว่ามันมันให้ความกระชับแล้วก็ก็ดีขึ้นนะครับ ครับพอเราใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองถอดดูนะครับ วิธีถอดก็ง่ายมากนะครับ แค่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เลื่อนออกนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงออกไปนะครับเนี่ยครับ มันก็จะไหลออกไปนะครับ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าถอดเคสออกเรื่อยๆทุกวันอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือว่าก็ใช้งานไปได้แบบสักระยะหนึ่งถ้าเราเบื่อหรือว่าอยากจะเปลี่ยนเคสใหม่แล้วก็ค่อยๆถอดออกนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะง่ายนิดเดียวเองนะครับ หรือเราอาจจะลองเปลี่ยนเคสดูนะครับเนี่ยนะครับ เราก็ใส่นะครับเหมือนเดิมนะครับ เข้าไปแบบ อ่ามันก็จะมีตรงเนี้ยที่มันเป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นพื้นแบบอ่า ระนาบเดียวกันนะครับกับตัว Apple Pencil เห็นไหมครับ แล้วก็ค่อยๆใส่นะครับ ดันๆเข้าไปหน่อยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็จะอ่าพอดี ตรงนี้มันก็จะเป็นมุมนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้พอดีเลย ทีนี้เวลาที่เราจะชาร์จใช่ไหมครับ ก็แค่วางแตะลงไปเห็นไหมครับ มันก็ชาร์จได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยเราก็ใส่เคสอยู่ แต่เราก็สามารถที่จะชาร์จได้ปกตินะครับ ครับทีนี้หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าถ้าเราใส่เคสเนี่ยนะครับ มันจะสามารถที่จะชาร์จแบตได้เหมือนเดิมไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องวางปากกาใช่ไหมครับ เวลาที่เราออกออกไปข้างนอกหรือว่าใช้งานปกติเราก็จะใส่เคสเพื่อที่จะป้องกันตัว iPad ของเราด้วยใช่ไหมครับ ตรงนี้ช่องใส่ปากกา Apple Pencil ใช่ไหมครับ เราใส่ เคส Apple Pencil แล้ว มันก็สามารถที่จะเสียบเข้าไปตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ไฟขึ้นนะครับ ชาร์จแบตได้ปกติเลยนะครับ เวลาที่จะพกพาไปไหนก็สะดวกสบาย เห็นไหมครับ เราใส่เคสทั้งตัว Apple Pencil และก็เคส iPad ของเรานะครับ ง่ายมากนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็จะมีฝั่งที่จะให้เราชาร์จแบต เวลาใส่ก็ใส่ลงไปปกตินะครับ ไฟก็จะขึ้นชาร์จให้เรานะครับ อันนี้ก็ง่ายมากเลยนะครับสำหรับการใส่เคสนะครับ วันนี้เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเคส Apple Pencil นะครับ ซึ่งเวลาที่เราเลือกอะครับ เราต้องเลือกแบบดีๆนะครับ ว่าแบบเอ๊ะมันหนาเกินไปหรือเปล่าแบบนี้นะครับ มันก็ไม่ได้หนามากนะครับ แบบบางมากเลยนะครับ ก็ใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะครับครับ นอกจากเคส Apple Pencil แล้วนะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นเนี่ยนะครับ Pencil Tip Cover คืออะไรครับ ตอนแรกเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ไปอ่านมาแล้วก็ไปดูในในคอมเมนต์เพจนะครับ ในคอมเมนต์ในกลุ่มนะครับ อันเนี้ยมันคือหัวปากกาหัวดินสอนะครับ ก็เป็นเคสเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเคยซื้อมาใช้นะครับ มันมีให้เลือกแบบเยอะมากมีหลายสีนะครับ คือบางคนก็บอกว่ามันช่วยในการป้องกันนะครับ ป้องกันตัวหัวปากกานะครับ Apple Pencil ของเรานะครับ คือแบบถ้าใครชอบก็คือมันมันสามารถเปลี่ยนได้แบบหลายแบบมากเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยใส่ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนดินสอ เหมือนเวลาที่เราแบบใช้งานดินสอใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยมันก็มีข้อแนะนำว่าถ้าเราใช้เนี่ยนะครับหัวตรงเนี้ยนะครับในการเขียนในการวาดรูปหรือว่าการการเขียนงานต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เซ็นเซอร์ครับหัวปากกาเนี่ยมีปัญหา แล้วเวลาที่เราใช้งานแล้วมันจะเกิดอาการติดๆดับๆ ฉะนั้นตรงนี้นะครับเขาก็เลยไม่ค่อยแนะนำกันว่าจำเป็นจะต้องใส่เคสด้วยนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะใส่เพื่อความสวยงามเนี่ยเออมันก็พอได้นะ แต่ถ้าจะใส่เพื่อขีดเขียนเนี่ย จริงๆมันเขียนได้ แต่ถ้าใช้ไปนานๆหัวเซ็นเซอร์มันจะพังนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าตรงนี้มันจะเสียหาย เพราะว่าเราสามารถซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ อันเนี้ยเพราะว่าเวลาเราใช้งานไปสักระยะหนึ่ง เราก็สามารถที่จะ ซื้อตัวใหม่นะครับ มาเปลี่ยนได้ เพราะว่าตรงนี้เห็นไหมครับ มันถอดออกได้นะครับ ตรงเนี้ย เออ มัน มันถอด มันถอดเปลี่ยนได้นะครับ เราก็สามารถที่จะไปซื้อของแท้มาใช้เลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ Apple Pencil Sleeve นะครับ หรือว่า เคสนะครับปากกา Apple Pencil ตรงนี้นะครับ ใครที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สามารถที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการใช้ Apple Pencil หรือว่าการใช้เคส Apple Pencil กันได้นะครับ ถ้าอยากจะให้รีวิวหรือว่าแนะนำอะไรที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ของ Apple หรือว่า iPad นะครับ ก็สามารถที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ